มาหาอยู่เดี๋ยว
แค่มันมีได้แนวกินซ้ำขนมผู้ถอดนั่น
หลายอย่าง เด้ยัง
มีแต่หมักเตี๋ยวมาเห็นหยังเพื่อสิกินหมักเตี๋ยวได้นะ
โอ้ยลากกับหมักพริกแต่ว่าห้าต้ม
<laughs> กูก็อยากว่าคือสู้เฮ้ยบอกกูว่าน้ำสู้สู้ไปว่าลาว
เฮ้ยมันเปื่อยแล้ว
อันไหนเฮ้ย
อย่าสุไปว่าของเรา
ไผ่ต้มของเรา <laughs> จุกเปื่อย
โอ้ยห่านี่
สวัสดีค่ะคุณเจ้าแม่
จ้าสวัสดีค่ะมันไม่มีแนวแดกค่ะ
เธอบ่มีหยังเลยค่ะ
เอออย่าปฏิเสธของท่านนี่เอามาจ่ายเงินนั่น
อ้าว จ่ายกันแนวเนี่ยมีเป็นตะกินกับ
ซื้อหนึ่งแถมสองบ่
ตามอย่างอาทิตย์
จังกิน
บอกก็เดี๋ยวว่าซื้อหนึ่งแถม
ใส่พ่อค้านะให้เบื้องหน้าแน่ คนลาวอยู่บ่อนี่นะตลาดลาวหรือตลาดไทย
ตลาดลาว
โยกกับตลาดไทยแล้วก็ไปเล่น
บ้านไหน
ฮะ
บ้านไหน
บันนาดู
บ้านนาดู แม่นอยู่บ่เฮ้ยโน่น เนาะ เอาบ่เฮ็ดบ่เบื้องหน้าบ่ซื้อ
มันละจ่ายไปเงินนั่น
เอาอย่างคุณแม่
เอาย่างกระจายโลด
อ้าว
ย่างหาที่เก่าหมด
ใส่เบิ้งเอามากวดเบิ้งก่อน
เมาคือเขาสิเอาขี่ใส่ในกวดเบิ้ง
<laughs> กูยันมึงเบื่อเฮ้ย เฮ้ยแน่นี่น่ะสิแพงอยู่บ่
โยกันแพงแล้วสิให้เอาบ่ ที่มีลมเวลากับทำมาหาแดกของเราให้เอาไปจ่ายเงินนั่น
เท่าไหร่อ้าย
ห้าบาท
โอ้พีทน้อง <laughs> เศร้าบาทตลาดลาวยังสิไปว่าเงินบาท
ดิน
ข่อยบ่ได้มีอิหยังเด้อ
เออเธอสิจ่ายเงินกี่บ่
นี่
สิบพันกีบสาทงหนึ่งนะ
แม่น ฮะ
สิบพัน
กี่ก็ได้
จักพัน
สิบพัน
โอเวอร์
โยบไปว่าเงินบาทกันละ
สามพันกีบ
ขี่ภายได้เท่านี้นะ
หรือห้าพันกีบเท่านั้นแล้ว
หกพัน
ว่าคือตลาดลาวเขาบ่ได้เอาปานนั่นเด้อ เจ้าเว้าไปทั่วเด้อ
โยเราบ่ได้ฮอตสิบขายแล้วว่าแต่ก็กูบอกว่า
บ้าเฮ้ย รับไปขายดบกับแพ้น้ำเฮ้ย
แต่แพ้เซ็กอินกินแล้วหีตึงนะ
<laughs> นางมันจะกินบ้าเพื่อสิตึงเอ้า
จ่ายเด้ออะไรนี่นะเอาเบิร์ด เองจะกินอะไรมันตึงเบิ้ง
อ้าวกินให้มันตึงเลยปั่นเพื่อแพ้นางโน่นนะเด้อ
เอากระจายเลยเลยเราที่ปั่นกันกับนางนูน
บ่ อย่ากินเท่ากับแพ้หนาดำ
ดำไปสร้างข้อแนวอื่นแนวอื่นข่าว
เฮ้ยมึงตกลงมึงเอาบ่
เซเว่นลมเวลาของเขาจ่ายเงิน
ตกลงว่าเอาแล้วอันนั้นนะ
ถ้าแต่จะหอบพุ่งยังว่าบ่เอาอยู่บ่
นายคน
เราอยากได้สิบพันขายล่ากว่าอีห้าต้มแกงเปื่อยนี่
ไผ่แค่สิบพันให้มึงขายออกมาหลดเด้อ
โยคืนก็ไปฮอดป่านนี้ครับกูบอกขี่ออกจากคืนเด้อ
เอาก็เอาเจ้ เอาตังมาเจ้
เสียไปถืออีหยัง
อือต่างในกระเป๋าแป้งมาจะแตกบ่
ว่ามันม่วนแน่ขันจะกินนะ
ก็บอกบ่บ่นกินรถก่อนหนึ่งแป้ง
วุ้ย
เขาจะขึ้นบ่ เนาะคุณแม่
คุณแม่ก็กินเด้อค่ะจะอายเด้อ
อายไก่สร้างแล้วเองจะกินในเบิร์ดนี้
คุณแม่น่ะมันหุ่นน่ะมันอึ้งเรื่องเลย
มันไม่พอเอามาอีกนะ
พอยังบ่มีแนวกินเฮ้ย
ยันหุ่นบ่ดี
ได้แล้วอยากได้เงิน
อยากได้บ่
อยากเลย
อ่ะโน่นมันคือปิ้นความปิ้นง่ายนั่นนั่น
มา
เบื่อดิ
อย่าพา เออนี่ละของล้านเอาไปไว้เด้อละสิ
เออ
นางไปง่ายโยนมาแตก
เอ้ยงั้นกูขึ้นหยอกแล้วก็แก้แท้
ยอกไงแล้วรถ
อ่าฟัน
โอ้ยกระเทยได้ซื้อเลยแล้วบ่มีเงินทอนก็เอาให้เบิดกว่า
เมาไปตลาดบ่
อืม
มันเมาน่ะเอาคน
ให้เอาทั้งเก้าทั้งซื้อซาบ้านแล้วให้ทั้งคนแล้วมา
เอารีบ่อ้ายเอารีบ่น้อง สิซื้อไว้ให้เจโน่นนี่
มีแต่จะขาดเจ้โน่น
ขาดก็บ่เอา
เอออลีดอก
ก็ไปไว้ให้เจ๊กระตุ้ยนี่กว่า
ขาดเงินเก่าเอาให้ผู้ใหม่ๆแน่
แม่นบ่
โหลด อย่าไปว่าด้วยอย่าให้เขารูปอยู่เลยเห็นได้สี่พันนะ
อาหกพันทอนมาพันหนึ่ง แถมมาได้จ้า ถ้าติดติดนะให้เจโน่นหอมแก้มกันบาทหนึ่ง
โย่เดี๋ยวไปว่าฮอตเจโน่นว่ากันฮอตแก้มนะ
เจตุ้ยก็เอา ขอบใจ เจเจโน่นบ่หอมเจตุ้ยหอม
ให้แม่ข่อยมีเงินคือนั่งแข่งก็ซื้อรถสามพันนะไม่ได้ว่าให้ทอดอะไรอยู่อยากได้หกพันกับต่อหา
ทำงานวันนี้ไม่มีตังค์เหรอคะ
จ้าไม่มีกันไม่ได้ทำงานอะไรนั่งหญิงแก้วอยู่
เออ พูดสวยนะคะคุณนาย
ไปที่ผู้แสบผู้ใต้แนวทางนั้นหน้าก็ยังเลยอยากเจนูลงไปเอาเงินไหนครับแขก
ฮะ
เฮ้ย
พูดอะไร
มันแม่พอผู้แสบผู้ใต้แนวทางมาอยากเจนูลูกตาเลยเอาเงินไหนเข้าแท้
โอเคนิสัยฉันเป็นแบบนั้น
ๆบ่เคย
ขนมมันแซ่บปะ
ถ้ามาแซ่บอีกกินบ่
มาจิ้มมึงเนี่ย
แน่เธอก็อยากแดดอยู่แต่ยังบ่อยากซื้อ
อ่าจะประหยัดตังค์
จะประหยัดไว้ทำไมตายแล้วก็เอาให้ตังค์เลย
หายเลยเขาใส่
ตายไปเขาก็เอาไปทำต้นในต้นหนึ่ง
ก็เอาใส่มือ
ไว้มันฮอดมันถึงแจกแต่มันถึงรูปบอ
แซ่บปะ
อร่อยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอีกคำหนึ่ง ป้อนนาง
กลัวเธอไม่ได้แดกเอาเลย
พี่น้องจ๋า พูดว่านางกินงาม
วันนี้เจ๊แกไม่กินจะมันมันแซ่
เฮ้ย
บ
คือความคือง่ายแท่นี้นะ
ความเลยง่ายแล้ว เห็นมัดอยู่
บ่ได้ปิ้นหัวลงเลยนี่นะใช่นะ
คุณบ่เขาไม่แค่น้ำกันเด้อ
แค่นปะคะ
จ้า
โอ้ยนางนะ ถือกับข่าวออกมาน่ะ คืออาหารลิงกล้วยแน่หายไปเบิดแหละกล้วยในกระต้านี่นะ
ลิงมากเลยแต่กล้วยกับเบิดแต่ว่าลิงมาแต่พุ่น
ว่าแล้วว่าเอากล้วยมาต้อนรับแขกว่ะบ่สิกินเพิ่นบ่มีเนาะเฮ้ยโน่นเนาะ จักว่าเนาะได้
โยไปหาว่าอาหารลิงมาลิงไปว่า
สวัสดีค่ะเจโนน
นี่
แม่เธอนะอัดประตูบ่ได้เป็นเนี่ยนะ สอนวิธีอัดให้ล่าแน่ สิเข้าบ้านแล้วล่อรถหินกับบ่มานางว่า บ่แน่ผู้กระเทยทุกข์ยากถือกระตาทั้งเลื่อยทั้งไม้กวาดขี้เหงื่อจะไปใส่ เวลามานอนน้ำนางกะให้เบิ่งในนางทุกข์ซำใด ค่าโตก็ให้เราแพงแน่
จ้า
<laughs> มีแต่เฮ็ดเอาเองเมิด ผัวก็มานอนน้ำซื่อๆ
จ้า จะให้ใครเห็ดให้นะ มันเป็นทุกอย่างก็ทำเอาสิ
เขา เขาไปเบิ่งนางกวนค้ามจ้า บ้านแต่ละบังนะประตูเขารีโมทพี่น้องจ้าอันนี้บ้านในบ้านเพิ่นจ้าอยู่ในบ้านนะว่า ประตูรีโมทเพิ่นจ้า เจนนไปเปิดประตูหน่อยสิเปิดเป็นไหมคะ
เปิดแล้วจ้ะ เปิดช่วงไหนนี่ โตนิดเดียว
บ้านนางนี่คือเครื่องปลูกบไดอึดหมากพริกหมากยัง
นี่มันอยู่
นางดูค่ะ
นางอยู่กับผู้ใดนี่นะเดียวบ่
ยังอยู่ผู้เดียว
เออ
เอาคุณแม่มาอยู่นำได้ไหมคะ ไม่กลัวผีเหรอ
ได้อันนี้ อันนี้เตียงน้ำตาแดด
ป๊าดบันเนี่ยบันไดกับซองทางพี่น้องจ้า
อันนี้เตียงมันตากแดดมันสีดำให้เตียงอยู่บ่เฮ้ย
อีหยังเฮ้ย อาเธอเอาขึ้นมาเมียนอยู่พี่บ่
เดี๋ยวจะพีนคามก่อนเมื่อทำเตียงจะโกนมัน
คามมึงนะพี่น้องใบคาม
อืมโอ้ย จะมันเห็ด
นางปีนบ่ปีนก้อนบ่เฮ้ย
ยาก
มันบรรทุกกับปีนแต่ว่า
หรือนั่นได ใช่ว่าสิมากวนให้ได้สะ
ฉันไม่ได้กวนตอนนี้ค่ะตอนค่ำค่ะ
เออ
ตอนเย็นค่ะตอนนี้พีนมันก่อน มันจะแซ่เมื่อคืนนี้
อืมเห็ดมันหมดทุกอย่าง
จ้าทำทำก็ไม่ไม่ไม่ได้เสื้อดำนุ่งนะจ๊ะ ไม่ได้มีเสื้อใส่ค่ะ
ขั้นอยู่ปวดปวดในไห้น้อยนี่พี่น้อง
ทำน้ำคามกับไปย้อมเสื้อดำ ใส่
เสื้อดำอะไรเด้พี่น้องดำธรรมศาสตร์งามงามเขาขายน่ะตัวห้าร้อยบ่เฮ้ย
ชุดดำ จ้า
ร้อยเลย
ห้าร้อยบ่
ห้าร้อย
คันผ่าเขาน่ะก็หกร้อยบ่
ตัวใหญ่ตัวน้อย
หรือห้าร้อยเฮ้ยผ่า
ห้าร้อยขาดตัว
เออ
หอมไหม
ดมเบิ่งก่อนบ่เฮ้ย
จ้า
หอมหรือเหม็น
หอมจ้าใครจะไปพูดเหม็นปากเสีย
<laughs> พูดเน้นแล้วบ่ได้บ่เฮ้ย
ไม่ค่ะ
แต่เฉื่อมันก็ยังไม่อันหอม
เออ บัดนี้เป็นอันเซตบ่เฮ้ย
จ้าสันยังไม่ได้ ตอนเย็นสันจะมาทำให้มันดำปื๊ดปื้อ
เออซ้ำนี้ได้จักโลเฮ้ยให้เดียวนี่
โอ้ยมันก็ได้พ่อรู้แล้วคันบ่พูนคันบ่ทังใหญ่ๆพุ่น
บ่ได้บ่โลนะ อืม ก็เดียวว่าซ้ำนี้น่ะได้โล
บอ
เฮ็ดบ่ได้แม่นง่ายซะเนาะ
เอามาอยู่ได้ทีค่ะสั่งมาถูก
เข้ามาอัปเดตเฮือนนางกันเด้อ นางอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านเหนือ ป๊าดหลายซอกหลายมุมนะคะ
จ้าเงินกำลังหมดง่าย
ตามศาสตร์ก็
ไม่ใช่เรือนสันบ้านสันและแค่บ้านเขาแต่ว่าสันไม่มีบ้านอยู่แต่ก็มาอยู่ค่ะ
ว่าแล้วว่าเฮ้ย ว่าแล้วว่าอันสิไปลกพื้อ
ใครว่า
มื้อนั่นแล้วเธอน่ะ
ไม่ใช่
ไปหน้าซะนะ
อ้าวเธอบอกให้เลยน้องสัตว์สิโลกนี่นะ
ว้าย หาเรื่องซะนะนี่
เธอบอกให้โลกเลยเนาะว่าจะมาตามศาสตร์กับบอกให้
<laughs> โน่นฟังเอา จังว่าจะเอาเจโน่นมาเป็นหลักฐานนะเจนี่น่ะมันต้องมีหลักฐาน
ขึ้นเอาน้ำเย็นก่อน
อ้าวอย่าเอามากกับสร้างนะเฮ้ย
อืมอย่าเอาไปยากเลย
ขึ้นเอาน้ำเย็นมาให้ ขึ้นเอาน้ำเย็นมาให้สวดก่อน เดี๋ยวจะพาเจ๊โนนเดินไปถึงบ้านไปกินน้ำห้วย
บ่นอนสิกินบ่น้ำหวยเขาว่า หึ
เดี๋ยวแก้ตัว เฮ็ดมาทุกอย่างที่แม่นตื่นมาเคลียร์หญ้าคอกคอกแค่แค่เนาะ
มาเลเซียจ้าเทียกันจะปลูกลงไปน้องพี่นะคะ นี่จะแกกินเลยเลย อีกข้าง
ก็นั่งขี้ข้านเลยเฮาน่ะสิซ้ำได้เฮ้ย
ถ้าจำได้แล้วกันนั่นวันนั้นพลาด
แม่ขี้ข้าน <laughs> เฮาเนาะ
แต่กี่ว่าจำได้อยู่ก็นะ ทาง
นางน่ะสู้ชีวิตเด้อ ไปหาอัน
โอ้ยนี่ดอก
ตักหินขึ้นรถมาแล้วยังได้มากวนข้ามกวนครีม
สู้ชีวิตจริงๆนะจ๊ะ
อืม ชีวิตน่ะเป็นแนวใดนางสบายหรือทุกข์
ทุกข์ใจค่ะทุกข์กายค่ะ
แต่มีความสุขแม่นบ่
อ้าวเดี๋ยวนอนได้ป่ะนี่เจ็บรักเจ็บแมว
อืม
นี่ไงคะเจ้าแม่นางนอนค่ะ
อืมเพิ่นน่ะได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่นางนอน
เจ้าแม่นางนอนค่ะ
เฟซเพิ่นเด้ รับล่ะ
นั่งไม่ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าแม่นางนอน
สวยนะคะ
ใกล้เท่าไหร่ไม่ว่าใกล้นะจ๊ะ
หนวดก็เป็นปุยเลย
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่กับคุณลูก หลับแล้วแม่ก็มาโอนปีเนี่ยไว้
คุณคุณคุณแม่และเทียน
คุณแม่มากวยลูกหน่อยสิ
อายครับ
เรียนจะถามคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะปวดหลังนะจ๊ะ
เอา
เอาเลยเอาเลยคุณแม่กวยลูกหน่อย เออ นี่แหละจังแม่กับลูกแท้นี่กวย
จ้ามดลูกไม่เข้าอู
คุณ คุณแม่นะบริเวณ บริบทอดคุณลูกช่างคุณลูกแต่ธรรมดาโพดโพด
มดลูกไม่เข้าอูก็คือหนูให้คุณแม่ บิดให้มดลูกเข้าอูนะจ๊ะ
โพดว่า
หมดลูก
ขยัน
โอ้ยคุณแม่นะ ลูกน่ะซ้ำสิรับสบาย
อ้าคุณแม
นี่มีแต่เลี้ยงว่ามันยืนของคุณลูก
่ อย่าบิดขนาดนี้นะคุณแม่กลัวมันขาดนะจ๊ะ
ผูกคุณก็ผูก มีแต่เลี้ยงว่ามันเป็นเครื่องผูกคุณลูกและมีแต่ลูก
ไม่กลัวมันขาด
คุณลูก
มั่ง
คุณแม่
ญาติมันขาดอยู่บ่น้ำหนักเท่าใด
น้ำหนักหกสิบเอ็ดค่ะ
น้ำหนักแล้วได้เลย
เอาเลยคุณแม่วงแห้งๆเลยคุณแม่
เอ้ยอย่านะคุณแม่ไม่ไหวนะจ๊ะเดี๋ยวมันลงไปเดี๋ยว
แล้วต้นรถนะนี่แม่แล้วต้น
คุณแม่เอาหน่อยสิ
ก็
ก็ได้ก็ได้ลูกสิเจ็บอะไรไปเช็ดไป
คะ
จ้า
ไหนเออไปแสดงต่อ
ตีนสินนะเอาแต่คุณแม่คุณลูก
อะไรสิคะ
พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็
จ้า
ฮ่าเนี่ยจักหน่อยพี่น้องแม่กับลูกนี่ก็ได้
แม่เออเอา ขอให้ที่ตามไปเลยเนาะ
เป็นกำลังใจให้ลูกกับแม่เนี่ยเด้อ
เพราะว่า มันลูกมันลูกของคุณลูกของเขาอูแหละคุณแม่ลูกคุณอูคุณแม่ลูกอะไรเขาอู
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า <laughs>
บอกที่